สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลคลิปจากต่างประเทศจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อภาษาอังกฤษต้นฉบับของคลิปก็คือ Seven Important Signs Your Breakthrough is About to Happen ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือ 7 สัญญาณที่บ่งบอกว่าการปลดล็อกครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่านะครับ เมื่อคุณใกล้ที่จะบรรลุบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับจุดประสงค์ในชีวิตของคุณ มันจะเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ ช่วงเวลานี้ช่างตื่นเต้น เพราะคุณรู้สึกได้ว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างที่จะดีกว่าสำหรับคุณ อย่างไรก็ตาม หลายๆ คนไม่ตระหนักว่านี่เป็นเวลาที่ยากลำบากที่สุด ถามว่าทำไมล่ะ เพราะที่จุดนี้คุณจะเผชิญกับความท้าทายมากที่สุด เหมือนได้อยู่ในโค้งสุดท้ายของการแข่งขันที่มองเห็นเส้นชัยแล้ว แต่ขาทั้งสองข้างของคุณกลับเหนื่อยล้า จนรู้สึกอยากที่จะล้มเลิก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้มแข็งและก้าวต่อไป ต่อไปนี้คือ7สัญญาณที่บ่งบอกว่าการปลดล็อกครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ข้อที่ 1 ก่อนที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้น บ่อยครั้งพวกมันมักจะแย่ลง นี่เป็นประสบการณ์โดยทั่วไปที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกด้วย เมื่อความเบื่อหน่ายเริ่มคลืบคลานเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ระหว่างช่วงเวลาเหล่านี้ คุณอาจเกิดความรู้สึกหลงทาง ไร้ทิศทาง หรือกระทั่งเกิดความสิ้นหวัง ด้วยความสงสัยว่าการกระทำใดๆก็ตามเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั้น มันคุ้มค่าหรือไม่ ความรู้สึกแบบนี้อาจนำไปสู่ความเศร้า กระทั่งภาวะซึมเศร้า อย่างไรก็ตาม ด้วยการมีเวลาเพื่อการไตร่ตรอง คุณจึงได้ตระหนักว่าชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่มันเต็มไปด้วยการขึ้นขึ้นลงลง และที่จริงแล้ว การผันผวนแบบนี้เป็นสัญญาณในแง่บวก ชีวิตคือการผจญภัย ไม่ใช่อะไรที่ซ้ำซากจำเจหรือน่าเบื่อ คุณมาที่นี่เพื่อการเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ รวมทั้งวิธีการจัดการกับอารมณ์ที่ยากลำบาก และรับมือเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผน ความท้าทายเพิ่มความตื่นเต้น และความลึกซึ้งให้กับชีวิต พวกมันไม่ใช่แค่อุปสรรค แต่ยังเป็นโอกาสเพื่อการเติบโตและการเรียนรู้ เรามักจะเรียนรู้ได้จากความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ โดยการเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียน เราจะพบหนทางเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ บางครั้งสิ่งต่างๆจำเป็นต้องพังทลายลงเสียก่อน เพื่อที่เราจะได้สร้างสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความสัมพันธ์แบบเก่าจะสิ้นสุดลง แต่นี่จะเป็นการสร้างพื้นที่ใหม่ๆ เพื่อให้มีการเชื่อมต่อใหม่เติบโตขึ้น เมื่อคุณรู้สึกราวกับชีวิตของคุณกำลังพังลง มันสำคัญที่ต้องมองให้เห็นว่านี่เป็นโอกาส เป็นโอกาสเพื่อสร้างที่ว่างให้กับพลังงานใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ การสิ้นสุดไม่ได้เกี่ยวกับการปิดประตู แต่เกี่ยวกับการเปิดประตูบานใหม่ ในตอนที่ดูเหมือนโลกกำลังต่อต้านคุณ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะหันกลับสู่ภายใน โดยการกลับมาทำสมาธิ ค้นหาเวลาที่เงียบสงบและหาคำตอบจากภายในตัวเอง การไตร่ตรองตนเองและความสงบภายในนี้สามารถช่วยให้ผ่อนคลายและเกิดการรู้แจ้ง ความวุ่นวายนั้นบ่อยครั้งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีสิ่งใหม่และความน่าตื่นเต้นกำลังรออยู่ที่เส้นขอบฟ้า การจะยอมรับบทใหม่ของชีวิต คุณต้องเต็มใจที่จะละทิ้งรูปแบบเก่าๆ ที่ทำให้คุณติดอยู่กับที่ออกไปเสียก่อน กระบวนการเพื่อการปลดปล่อยและสร้างสิ่งใหม่ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับความวุ่นวายจำไว้ว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ข้อที่ 2 คุณตระหนักรู้ในตัวเองมากเกินไป หลายๆ คนใช้ชีวิตด้วยกิจวัตรประจำวันและรูปแบบเดิมๆ บ่อยครั้งที่ไม่ได้ใช้ความคิด รูปแบบซ้ำๆเหล่านี้ทำให้คุณติดอยู่ในประสบการณ์แบบซ้ำๆ เดิมๆ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือความคืบหน้าอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณตื่นขึ้นจากกิจวัตรประจำวันนี้ คุณเริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตที่ไม่ได้ช่วยคุณเติบโตได้อย่างแท้จริง คุณอาจตระหนักว่าอาหารที่คุณทานอยู่ทุกๆวันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพ หรือคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยไม่ได้มีความสนใจแบบเดียวกับคุณ คุณอาจตระหนักว่างานที่เคยท้าทายและน่าตื่นเต้นสำหรับคุณ กลายเป็นความธรรมดา ในตอนแรกการตระหนักแบบนั้นอาจทำให้เกิดความท้อแท้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับว่าส่วนต่างๆในชีวิตที่สบายไม่ได้ช่วยเหลือคุณได้ดีอีกแล้ว แต่การตระหนักรู้นี้เป็นสิ่งสำคัญขั้นแรกในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในแง่บวก เมื่อคุณรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ ก็สามารถที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ และนิสัยแบบใหม่สามารถนำไปสู่ชีวิตใหม่ได้ มีคำกล่าวอันมีชื่อเสียงของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า การทำในสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไป เป็นความวิกลจริต เรื่องนี้สามารถนำมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่นี่ เพื่อการก้าวไปสู่ขั้นใหม่ในชีวิต คุณจำเป็นต้องแยกตัวออกจากรูปแบบของความคิดและพฤติกรรมในแบบเดิม แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในกิจวัตรประจำวันของคุณ ก็สามารถส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ มันสามารถช่วยคุณมองเห็นโลกในแบบใหม่ และมองตัวเองที่ต่างออกไป เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงกรอบความคิด คุณจะพบว่าชีวิตตัวเองเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไป ที่การเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ เป็นเพราะคุณได้ตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่ฉุดรั้งคุณลงไป และคุณดำเนินการเพื่อเปลี่ยนแปลงมัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทรงพลังในการตื่นขึ้นมาสู่ชีวิตของคุณเอง เพื่อการเข้าควบคุมนำไปสู่ทิศทางที่คุณต้องการที่จะไปอย่างแท้จริง ข้อที่ 3 รู้สึกถูกผลักไปจนสุดขอบ เส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความก้าวหน้าครั้งสำคัญ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกผลักไปจนสุดขอบ มันเหมือนกับการยืนอยู่ที่ขอบหน้าผา ด้วยอีกก้าวเดียวอาจหมายถึงการตกลงไป หรืออาจจะเป็นการบินออกไปสู่สิ่งใหม่ๆและยอดเยี่ยม ความรู้สึกของการอยู่ที่สุดขอบอาจท่วมท้นมากเกินไป คุณอาจเกิดความรู้สึกผสมปนเประหว่างความหวาดกลัว ความตื่นเต้นและความไม่แน่นอน มันเป็นสัญญาณว่าคุณได้มาอยู่ในจุดวิกฤตของชีวิตที่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น การถูกผลักไปจนสุดขอบไม่ใช่เพียงแค่เป็นความท้าทาย แต่ยังเป็นโอกาสอีกด้วย เป็นเวลาที่จะทดสอบความแข็งแกร่ง ความเชื่อและความปรารถนาของคุณ เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เห็นว่าคุณถูกสร้างมาจากอะไร เมื่อมาถึงจุดนี้มันอาจรู้สึกเหมือนง่ายกว่าที่จะหันกลับไปสู่ความสบายและปลอดภัยกว่าของสิ่งที่คุณรู้ แต่นี่เป็นเวลาที่จะหายใจเข้าลึกๆและก้าวไปข้างหน้า ตรงขอบหน้าผาคือพื้นที่ที่การเติบโตสามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณค้นพบว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆและสิ่งที่คุณสามารถบรรลุได้ เป็นพื้นที่ที่คุณได้เผชิญหน้ากับความหวาดกลัวและความสงสัย การทำในแบบนั้นคุณได้รับโอกาสในการเอาชนะมันได้ ข้อที่ 4 จักรวาลจะทดสอบคุณ แนวคิดเรื่องจักรวาลที่ทดสอบคุณเป็นมุมมองที่ทรงพลังในการเผชิญกับความท้าทายและการเตรียมพร้อมสำหรับความก้าวหน้า มันเป็นวิธีในการทำความเข้าใจว่าก่อนที่คุณจะสามารถบรรลุความก้าวหน้าหรือความสำเร็จที่สำคัญ คุณอาจเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ผลักคุณให้ออกจากพื้นที่สบายและท้าทายความพร้อมของคุณ ลองจินตนาการถึงการเจอโอกาสโดยบังเอิญที่นำคุณไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆ บางทีคุณอาจจำต้องเรียนภาษาใหม่ๆ หรือปรับตัวเข้ากับบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมที่ต่างออกไป หรือการได้พบปะกับผู้คนที่ประสบความสำเร็จในสาขาที่คุณปรารถนาที่จะเก่งขึ้น ในสถานการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ความบังเอิญ แต่เป็นโอกาสที่คุณจะได้นำสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ไปใช้ ในการทดลองไอเดียใหม่ๆ และมีประสบการณ์ด้วยตัวเองว่าเป็นยังไงถึงได้ก้าวไปสู่พื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ความท้าทายเหล่านั้นอาจจะดูน่ากลัวในตอนแรก แต่มันสำคัญที่จะต้องจดจำว่าจักรวาลไม่ได้พยายามที่จะลงโทษคุณ ที่จริงแล้วมันตอบสนองต่อการเติบโตส่วนบุคคล และการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ เมื่อคุณเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จักรวาลมักจะจัดเรียงตัวเพื่อนำพาโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งนี่ไม่ใช่เพียงแค่บททดสอบ แต่เป็นรางวัลที่เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้แก่คุณ ทุกการทดสอบคือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว ที่จริงแล้วมันคือหมุดหมายในการเดินทางของคุณ เพื่อความก้าวหน้าและความพร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าของคุณ ในบางครั้งจักรวาลอาจดูเหมือนทำให้คุณรอคอยด้วยการจัดเรียงเหตุการณ์และเวลาให้สอดคล้องกันในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่ความก้าวหน้าครั้งใหญ่จะเดินทางมาถึง เวลาแห่งการรอคอยจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย เป็นวิธีที่จักรวาลใช้ในการทดสอบความมุ่งมั่นของคุณว่า คุณเต็มใจที่จะอดทนและไล่ตามสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงหรือไม่ จำไว้ว่ายิ่งบททดสอบมีความท้าทายมากเท่าไหร่ ผลรางวัลก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเท่านั้น หลักการนี้เป็นสิ่งที่จะย้ำเตือนให้คงความยืดหยุ่นและไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าการเดินทางจะยากลำบากมากเพียงใด จงโอบรับความท้าทายให้เป็นดั่งขั้นบันได เพื่อไปสู่ความก้าวหน้า โดยรู้ว่าทุกความพยายามที่คุณทำนั้น จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย และเติมเต็มความปรารถนาได้มากขึ้น ข้อที่ 5 คุณเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง เมื่อคุณเข้าใกล้กับการบรรลุครั้งยิ่งใหญ่ ความขัดแย้งจะกลายเป็นประสบการณ์ธรรมดา ความขัดแย้งอาจแตกต่างกันไปได้ในหลากหลายรูปแบบ บ่อยครั้งมันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ส่วนตัว สภาพแวดล้อมการทำงานของคุณ หรือกระทั่งภายในตัวคุณเอง เมื่อคุณจวนเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือการค้นพบครั้งสำคัญ มันเหมือนการกวนน้ำให้ชีวิตของคุณขุ่น ปัญหาเก่าๆอาจลอยขึ้นสู่ผิวหน้า และความท้าทายใหม่ๆ อาจปรากฏให้เห็น ความขัดแย้งอาจมองได้ว่าเป็นสิ่งกีดขวางบนท้องถนน แต่ที่จริงแล้วมันเป็นเครื่องหมายที่สำคัญในเส้นทางของคุณ มันได้ส่งสัญญาณเพื่อบอกให้คุณเคลื่อนออกจากพื้นที่สบาย ซึ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตและความก้าวหน้า การมีอยู่ของความขัดแย้งไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังทำอะไรผิด แต่มันคือการบ่งบอกว่าคุณได้มีส่วนร่วมในแง่มุมที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับชีวิตของคุณ เป็นโอกาสในการแก้ไขปัญหาที่ยังไม่ถูกแก้ เพื่อทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างกันและเสริมสร้างความยืดหยุ่นของคุณ ในช่วงนี้การฝึกฝนเรื่องการตระหนักรู้และความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง คุณควรไตร่ตรองว่าเหตุใดความขัดแย้งนี้ถึงได้เกิดขึ้น และอะไรเป็นสิ่งที่สามารถสอนคุณได้บ้าง พวกมันได้เน้นประเด็นต่างๆในชีวิตของคุณที่ต้องการความสนใจหรือการเปลี่ยนแปลง มันได้มาทดสอบความสามารถของคุณในการยึดมั่นในคุณค่าและเป้าหมายของตนเอง การจะผ่านความขัดแย้งไปได้จำเป็นต้องใช้สมดุลของความกล้าหาญและความเห็นอกเห็นใจ มันคือการยืนหยัดเพื่อตัวเอง ขณะเดียวกันก็พยายามทำความเข้าใจและเคารพกับมุมมองของผู้อื่น การเรียนรู้จะจัดการและแก้ไขความขัดแย้งเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเตรียมพร้อมเพื่อความก้าวหน้าครั้งใหญ่ของคุณ ข้อ 6 คุณเลิกใส่ใจ แนวคิดเรื่องการเลิกใส่ใจเป็นแง่มุมของการเดินทางเพื่อการเติบโตและบรรลุเป้าหมายที่ลึกซึ้ง มันพูดถึงความขัดแย้งตามธรรมชาติระหว่างแรงปรารถนาและความยึดมั่นถือมั่น เมื่อคุณมีความปรารถนาบางอย่างที่เข้มข้น บางครั้งมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังจะหลุดมือไปจากคุณ ซึ่งเป็นเรื่องจริงมาก เมื่อความปรารถนาของคุณได้กลายเป็นความสิ้นหวัง หรือยึดติดกับผลลัพธ์มากจนเกินไป การใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากเกินไป จะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้มันปรากฏออกมาสู่ชีวิตของคุณ อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณได้เข้าถึงสภาวะของความพึงพอใจในจุดที่คุณอยู่ และสัมผัสได้ถึงความพอเพียง คุณจะเริ่มสั่นพ้องจนตรงกับความถี่ที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางพลังงานสามารถดึงดูดประสบการณ์และโอกาสดีๆให้เข้าสู่ชีวิตของคุณ มันคือสัจธรรมที่ย้อนแย้งที่บ่อยครั้งเมื่อคุณเลิกหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณปรารถนา มันก็มีแนวโน้มที่จะมาหาคุณมากยิ่งขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกติดตามเป้าหมายและล้มเลิกความฝันของตัวเองไป แต่ให้เลือกความสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานและการเลิกยึดติด เมื่อความสำเร็จได้มาถึง มันเป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะรับและสนุกไปกับมันอย่างแท้จริง มันนำพาคุณไปสู่ช่วงใหม่ที่น่าทึ่งของชีวิต จงแยกตัวเองออกจากอารมณ์ความรู้สึกจากความจำเป็นที่จะต้องได้ผลลัพธ์ที่เจาะจง มันจะสามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ มันเกี่ยวกับความเข้าใจและการยอมรับว่าคุณโอเคกับไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น การยอมรับนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการโอบรับความสงบและความพึงพอใจ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม เมื่อคุณดื่มด่ำกับชีวิตตามแบบที่มันเป็น ขณะที่ค้นพบความสุขและการสำนึกรู้คุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณกำลังปลูกฝังพลังงานที่จะเปิดโลกของความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด ของสภาวะการเป็นที่ดีงาม และเปิดกว้างไปสู่สิ่งใดๆก็ตามที่ชีวิตจะนำพามาให้ มันคือจุดที่ทรงพลัง อันช่วยคุณใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระและเต็มเปี่ยม เปิดกว้างต่อประสบการณ์ใหม่ และโอกาสด้วยแขนที่แผ่กว้าง และหัวใจที่เป็นสันติ ข้อที่ 7 คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นส่วนที่เป็นปกติและสำคัญต่อการเดินทางไปสู่การปลดล็อกส่วนบุคคล ความรู้สึกนี้มักเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในตัวของคุณ ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงภายนอกจะปรากฏให้เห็น เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงรูปแบบของความคิด มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างเป็นธรรมชาติ ผลก็คือพลังงานของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลง และอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ คนที่คุณเคยรู้สึกว่ามีการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง อาจไม่สอดคล้องกับรูปแบบชีวิตใหม่ของคุณอีกต่อไป นี่อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และในบางกรณีก็โดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม มันสำคัญที่ต้องตระหนักว่า สภาวะของการปลีกวิเวกนี้ไม่ใช่สิ่งถาวร มันคือช่วงเวลาที่ยินยอมให้พลังงานใหม่ และความสัมพันธ์ใหม่ได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เมื่อคุณซื่อสัตย์ต่อลำดับความสำคัญใหม่ของคุณ และคนที่คุณจะกลายเป็น ก็จะส่งผลให้เกิดการดึงดูดคนที่เหมาะสม ที่สอดคล้องกับคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติ มันสำคัญที่ต้องยอมรับเวลาของความสันโดษนี้ ดังเช่นเป็นของขวัญ ซึ่งมันจะมอบโอกาสล้ำค่าในการใคร่ครวญและตระหนักรู้ในตัวเอง การอยู่ตามลำพังสามารถให้ผลที่น่าเหลือเชื่อเพื่อการเติบโตส่วนบุคคล มันทำให้คุณเชื่อมต่อกับตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง และเข้าใจความต้องการกับความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง จำไว้ว่าการปลดล็อกนั้นบ่อยครั้งจะเกิดขึ้นหลังการพังทลาย ความรู้สึกโดดเดี่ยว และรู้สึกว่าโลกกำลังต่อต้านคุณ ที่จริงแล้วมันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าคุณใกล้จะมาถึงสิ่งที่สำคัญมากแล้ว การเดินทางอาจรู้สึกเหมือนเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากในบางครั้ง แต่ความพยายามและความเพียรนนั้นคุ้มค่าเสมอ ความท้าทายที่คุณรู้สึกได้ตระเตรียมให้คุณพร้อมสำหรับมุมมองใหม่ ชีวิตในเวอร์ชั่นใหม่ ที่รอคอยคุณอยู่เบื้องหน้า คุณคู่ควรกับมุมมองใหม่ หลังจากที่เอาชนะอุปสรรคและมุ่งมั่นกับเส้นทางของคุณเอง ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกโดดเดี่ยว จงเตือนตัวเองว่ามันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนแปลง คนของคุณผู้ที่เข้าใจจะสนับสนุนคุณอย่างแท้จริง และเขากำลังเดินทางมาหาคุณ จงก้าวต่อไปด้วยความศรัทธาและความอดทน ด้วยการรู้ว่าประสบการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันได้หล่อหลอมและนำทางคุณไปสู่การปลดล็อกที่มีความหมาย และเติมเต็มคุณ ผมหวังว่าข้อความเหล่านี้จะนำพาแสงสว่างให้เข้าสู่ชีวิตของคุณ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามคลิปนี้ หากชื่นชอบเนื้อหาประมาณนี้ สามารถกด Subscribe ช่อง Book for Life แล้วกลับมารับชมรับฟังเนื้อหาได้ใหม่ในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ